การจักสานไม้ไผ่บ้านชุมพอ มีรากฐานมาจากภูมิปัญญาชาวบ้านที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน เดิมทีชาวบ้านใช้ไม้ไผ่ที่หาได้ในท้องถิ่นมาสานเป็นเครื่องใช้ในครัวเรือน เช่น กระจาด ตะกร้า กระบุง และภาชนะต่างๆ ที่ใช้ในชีวิตประจำวัน ด้วยความชำนาญและทักษะที่ถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น งานจักสานไม้ไผ่ของชุมชนนี้จึงมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ปัจจุบันความนิยมในการใช้ผลิตภัณฑ์จากไม้ไผ่ลดลง เนื่องจากการเข้ามาของสินค้าจากวัสดุสังเคราะห์ รวมถึงการขาดแคลนแรงงานรุ่นใหม่ที่สืบทอดทักษะการจักสาน อาจนำไปสู่การสูญหายขององค์ความรู้ดั้งเดิม ด้วยเหตุนี้จึงจัดตั้งโครงการขึ้นเพื่อส่งเสริมและอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น ด้านหัตถกรรมจักสานไม้ไผ่ ซึ่งเป็นอาชีพที่สืบทอดกันมา ผลิตภัณฑ์จักสานไม้ไผ่ไม่เพียงแต่สะท้อนเอกลักษณ์และวัฒนธรรมของท้องถิ่น แต่ยังเป็นแหล่งรายได้ของประชาชนในพื้นที่ค่ะ จากการเก็บข้อมูลวิเคราะห์ด้านต่างๆ จึงได้ร่วมคิดโครงการหนึ่งโครงการ คือ โครงการฟื้นฟูจักสานไม้ไผ่บ้านชุมพอ เพื่อให้สอดคล้องกับการแสวงหาวิธีแก้ไขปัญหาและความต้องการในชุมชน ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับในโครงการ คือ คนในชุมชนมีรายได้เพิ่มขึ้น ลดจำนวนคนว่างงานให้มีรายได้เสริม และได้สืบสานประเพณีวัฒนธรรมการจักสาน และเมื่อเราได้ติดตามผลก็พบว่าคนในชุมชนได้รับประโยชน์จากโครงการตามเป้าหมายที่วางไว้ค่ะ